อย่าใช้ความรู้ที่มีมากดหัวผู้อื่น แต่จงใช้มันเพื่อฉุดผู้ด้อยกว่าให้เห็นทางสว่างในการใช้ชีวิต เรื่องราวของกษัตริย์ที่ได้รับภารกิจจากพระเจ้า ให้ไปหาสิ่งของวิเศษสุดพิลึกกึกกือ ซึ่งมันก็ทำให้กองทัพสุดแข็งแกร่ง ต้องพบเจอกับการผจญภัยที่ไร้ขีดจำกัด แบบที่ไม่คิดว่าจะเจอเจออะไรแบบนี้ และเรื่องราวสุดพิสดารของหนังเรื่องนี้จะเป็นเช่นไร เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ มอนตี้ไพทอนป่วนจอกศักดิ์สิทธิ์ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหลายๆคนชอบถามผมว่าอยู่หน้าจอคอมและเล่นมือถือตลอดเวลาได้ยังไง ไม่ปวดตาบ้างเหรอ ผมขอบอกตรงๆว่าสบายมากอย่าห่วงนั่นก็เพราะผมใส่แว่นตา Ophtus Zero เนื่องจากเลนส์ของแว่นตาตัวนี้เป็นเลนส์ Retina X Amber ที่สามารถช่วยปรับความคมชัดของภาพ และช่วยเพิ่มความสบายตาในขณะมองหน้าจอทำให้ผมรู้สึกสบายตาแบบสุดๆเพราะมีน้ำหนักเบามากจนเหมือนไม่ได้ใส่แว่น แถมมันยังถึกสุดๆเหมาะสมกับคน hardcore แบบผมที่ใช้ของแบบไม่ค่อยถนอม ดูดีบิดงอได้แบบอิสระอย่างกับมันเป็นแว่นที่ผลิตมาเพื่อทำสงครามสำหรับใครที่สนใจ สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปใช้โค้ด GMF ได้โค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาททันทีทันใดกันเลยทีเดียวเชียว
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่อังกฤษในปีคริสตศักราช เก้าร้อยสามสิบสอง ที่ตอนนี้สุดยอดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ นามว่าคิงอาเธอร์กำลังยกกองทัพที่มีกองกำลังเพียงแค่สองคน รวมทั้งคิงอาเธอร์ด้วย นั่นก็เพื่อตามล่าหาเหล่าผู้กล้า จะได้เข้าร่วมกับเขาและยึดดินแดนที่ไหนสักที่ เพื่อจะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั่วไป ชีวิตแม่งโคตรเร่ร่อน ซึ่งในตอนนี้เขากับลูกหาบคู่ใจ ก็ควบม้าในจินตนาการ มาจนเจอกับเมืองเมืองหนึ่งคิงอาเธอร์ก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆว่า เมืองนี้มันมีอะไรน่าสนใจไหม และพอมันถึงกำแพงเมืองเขาก็ตะโกนถามทหารที่เฝ้ากำแพงว่า ในเมืองนี้มีผู้กล้าคนไหน จะเข้าร่วมเดินทางเร่ร่อนกับเขาทั้งคู่ไหมไอ้ทหารคนนี้ก็รีบปฏิเสธทันทีเพราะคิดว่าไอ้สองตัวนี้น่าจะป่วย ก็เลยทำอะไรแปลกประหลาดแบบนี้คิงอาเธอร์ก็เลยชวนมันคุยอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่แทนที่มันจะคุยกับคิงอาเธอร์ทหารเฝ้ากำแพงดันทะเลาะกับเพื่อน และไม่สนใจคิงอาเธอร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ยืนหัวโดดอยู่ตรงนี้ แม่งโคตรไร้ค่า เขาก็เลยต้องเดินทางควบม้าลมต่อไป แบบที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อเหมือนกันซึ่งเมื่อตามให้เขามาเจอปราสาทสูงใหญ่ แต่ก็ไม่รู้ว่าปราสาทนี้เป็นของใครคิงอาเธอร์ก็เลยถามกับชาวนาชาวไร่ว่าปราสาทที่อยู่ตรงนั้นเป็นของใคร โดยเคลมว่าตัวเขาคือคิงอาเธอร์ที่ถือดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์นั่นก็เพื่อจะทำให้ทุกคนยำเกรง แต่ชาวบ้านสองคนนี้มันก็ไม่บอก เนื่องจากมันเกลียดการปกครองในรูปแบบของกษัตริย์เพราะมันทั้งคู่บ่นว่ากษัตริย์เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมี มีไปก็นั่งงอมืองอตีนกินภาษีไร้ประโยชน์และบ้าอำนาจ แม่งไม่มีอะไรดีสักอย่าง อ้าวอะไรวะ คิงอาเธอร์ก็ทนไม่ไหว เพราะโดนด่าว่าอย่างกับหมูกับหมา เขาก็เลยเข้ามากระทืบประชาชน เพียงเพราะพูดแทงใจดำแค่นั้นเอง เออพอไม่ถูกใจก็ใช้กำลัง จากนั้นคิงอาเธอร์ที่ไม่มีใครต้อนรับก็ควบม้าลมเข้ามาในป่าก็เดินทางตามหาผู้กล้าเหมือนเดิม แล้วมันก็ทำให้เขามาเจอสองนักรบ ที่ตอนนี้กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดเลือดพล่าน ซึ่งมันทั้งคู่ก็ฟาดฟันกันจนตายไปคนหนึ่งคิงอาเธอร์ก็เลยได้จังหวะเข้าไปทาบทามคนที่ชนะการต่อสู้ และบอกว่าจะให้มันเข้าร่วมทีมเพราะคุณสมบัติดี แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่สนใจ เพราะดูสภาพของคิงอาเธอร์แล้วไม่มีสง่าราศีเลยสักนิดคิงอาเธอร์ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเขาเลยขอทางเพื่อจะออกไปจากตรงนี้แต่นี่มันก็บอกว่าห้ามใครผ่านสะพานอันกระจิริดนี่เด็ดขาดถ้าจะผ่านก็ต้องหนึ่งหนึ่งกับมันเหมือนกับไอ้คนเมื่อกี้คิงอาเธอร์ก็ไม่มีทางเลือกทั้งทั้งที่เดินผ่านที่อื่นก็ได้เนื่องจากคลองมันเล็กจิ๋วสักขนาดนั้นเขาก็เลยต้องหนึ่งหนึ่งกับมันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันและด้วยความปรีชาสามารถคิงอาเธอร์ก็ฟันแขนมันขาดไปข้างหนึ่งแต่ถึงแขนมันจะขาดมันก็บอกว่ายังสู้ต่อได้แผลแค่นี้จิ๊บๆเขาทั้งคู่ก็เลยต้องต่อสู้กันต่อเพราะไอ้นี่มันไม่ยอมแพ้แต่ก็สู้ได้แค่แป๊บเดียวมันก็โดนฟันแขนขาดไปอีกข้างคิงอาเธอร์ก็เลยแสดงความดีใจว่าเขาสามารถเอาชนะไอ้นี่ได้สักทีแต่ในขณะที่คิงอาเธอร์กำลังขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าเนื่องจากได้รับชัยชนะไอ้แขนกุดมันก็ถีบหัวคิงอาเธอร์ซะอย่างนั้นนี่มึงยังจะสู้อีกเหรอคิงอาเธอร์ที่เห็นความทุเรศทุรังก็สุดจะทนเขาก็เลยฟันขามันทั้งสองข้างจนขาดจะได้จบปัญหาหัวใจนักสู้ของมันสักทีแต่ถึงมันจะไม่เหลือแขนและขามันก็ยังพูดจากวนตีนและท้าคิงอาเธอร์หนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมแม่งคนพ่อคนแม่ถึกแต่คิงอาเธอร์ก็ไม่สนใจเพราะรำคาญเขาก็เลยควบม้าลมจากไปแบบไม่คิดว่าจะกลับมาเจอความทุเรศของไอ้นี่อีกเลยตามมาที่หมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลที่ตอนนี้ชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกันเนื่องจากพวกเขาจับผู้หญิงต้องสงสัยมาแต่งตัวเป็นแม่มดเพื่อจะทำให้เธอเป็นแม่มดจะได้เผาเธอทิ้งไปซะแม่งโคตรยัดเยียดความเป็นแม่มดแต่ทหารผู้นี้ที่ชื่อเบดิเวียก็พยายามถามด้วยเหตุผลว่าผู้หญิงดวงซวยคนนี้น่ะมันมีพลังอำนาจอะไรทำไมถึงต้องเผาเธอทิ้งทั้งนั้นที่เธอก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่างไอ้พวกนี้ก็เลยพากันโกหกแล้วบอกว่าเธอสามารถใช้พลังเสกให้ทุกคนกลายเป็นสัตว์ได้ทั้งนั้นที่เธอทำอะไรแบบนั้นไม่ได้เลยสักนิดซึ่งการพูดคุยมันก็ไหลไปไกลแบบกูไม่กลับแม้คุยไปคุยมาเริ่มออกจักรวาลไปแล้วซึ่งการตัดสินว่าหญิงดวงซวยคนนี้จะโดนเผาหรือไม่ก็ตัดสินแบบปัญญาอ่อนสดๆเพราะพวกเขาก็เอาเธอมาชั่งน้ำหนักเทียบกับเป็ดและถ้าหากว่าเธอหนักกว่าก็แสดงว่าเธอเป็นแม่มดนั่นแหละครับคนมันหนักกว่าเป็ดอยู่แล้วมันทำให้หญิงดวงซวยคนนี้โดนจับไปเผาทันทีอีหยังวะอาเธอร์ที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ประทับใจในการตัดสินแบบสิ้นคิดของเบเดเวียเขาก็เลยชวนเบเดเวียเข้ามาร่วมเร่ร่อนและแต่งตั้งให้เบเดเวียเป็นอัศวินโต๊ะกลมเป็นคนแรกแม่งตัดสินมั่วๆได้เป็นอัศวินเฉยเลยซึ่งหลังจากที่คิงอาเธอร์ได้เบเดเวียมาร่วมทางก็เริ่มมีคนเข้าร่วมอุดมการณ์เร่ร่อนกันมากขึ้นคิงอาเธอร์ที่ตอนนี้มีกองทัพหยุ่มหยิมแล้วก็ควบม้าลมพาทุกคนเดินทางมาที่เมืองคาไมลอดซึ่งเป็นบ้านเก่าของเขาแต่เขาก็ดันนึกได้ว่าที่คาไมลอดมันมีแต่คนติงตองอาศัยอยู่เขาก็เลยเปลี่ยนใจและควบม้าออกมาเร่ร่อนเหมือนเดิมเออชอบความอิสระแต่ในขณะที่กองทัพหยุ่มหยิมของคิงอาเธอร์กำลังเดินทางไปแบบไร้จุดหมายจู่ๆพระเจ้าก็โผล่หน้าออกมาจากปุยเมฆทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจและทำท่าหมอบกราบพระเจ้าทันทีแต่พระเจ้าก็บอกว่าให้ลุกขึ้นอย่ามาหมอบกราบอะไรเลอะเทอะมันล้าสมัยไปแล้วแถมพระเจ้ายังบอกอีกว่าเขาไม่ใช่จะดีเลิศประเสริฐศรีไม่ต้องมาสวดหรือเคารพบูชาอะไรหรอกเลอะเทอะแม่งพระเจ้าบูลลี่ตัวเองแต่ถึงกระนั้นพระเจ้าก็ได้มอบภารกิจให้กับคิงอาเธอร์และกองทัพนั่นก็คือให้พวกเขาไปตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ที่ตอนนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้และเอามาเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ได้บอกอีกว่าจะต้องเอามาให้ใครแม่งทิ้งไว้แต่ความงงแต่มันก็ทำให้กองทัพสัมภเวสีมีจุดมุ่งหมายดีกว่าเร่ร่อนไปทั่วเหมือนแต่ก่อนพวกเขาก็เลยพาควบม้าลมไปแบบชิวๆเพื่อตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์แบบที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน และด้วยการเดินทางอันเหนื่อยล้าเราต้องกระดึบกระดึบตลอดเวลาคิงอาเธอร์ก็มาขออาศัยพักที่เมืองแห่งหนึ่งแต่ไอ้ทหารเฝ้ากำแพงมันก็ไม่เปิดประตูให้เพราะมันบอกว่ามันเกลียดพวกอังกฤษเนื่องจากที่นี่เป็นของฝรั่งเศสคิงอาเธอร์ที่รู้แบบนั้นก็ยังใจหน้าด้านหน้าทนขอเข้าไปด้านในไอ้นี่ก็เลยด่าว่าคิงอาเธอร์อย่างกับหมูกับหมาแม่งไม่เกรงใจกองทัพกูเลยซึ่งการด่ามันก็ไม่ยอมจบและด่าไปด่ามาจนทหารเฝ้ากำแพงโมโหมันก็เลยระดมยิงฝูงวัวและไก่ใส่กองทัพหยุ่มหยิมของคิงอาเธอร์ทันทีใช้วัวกับไก่เป็นลูกกระสุนแม่งโคตรเท่พวกเขาก็เลยต้องถอยมาตั้งหลักและคิดแผนการที่จะตีเมืองนี้ให้แตกเพราะโดนด่าจนเสียหมาไปหมดแล้วซึ่งแผนการอันชาญฉลาดก็มาจากหัวคิดของเบเดเวียและแผนการสุดล้ำนี้ก็คือการประกอบหุ่นกระต่ายยักษ์ขึ้นมาและเข็นไปตั้งไว้หน้าประตูเมืองซึ่งมันก็ทำให้ทหารฝรั่งเศสเห็นจนหลงกลหุ่นกระต่ายไม้และเข็นเข้าไปในเมืองจริงๆคิงอาเธอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ถามกับเบเดเวียว่าจะเอายังไงต่อเบเดเวียที่เป็นคนคิดแผนก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกมาจากกระต่ายไม้และเปิดประตูจากข้างในเพื่อให้ทุกคนสามารถบุกเข้าไปในเมืองได้แต่ด้วยความโง่ของมันมันก็นึกขึ้นได้ว่ามันลืมเข้าไปแอบอยู่ในกระต่ายปล่อยให้พวกฝรั่งเศสเข็นกระต่ายเปล่าเข้าไปเฉยเลยแม่งโคตรโง่และในขณะที่กำลังมึนงงกันอยู่จู่ๆกระต่ายไม้ก็โดนยิงลอยมาและร่วงลงมาใส่ลูกหาบตายห่าไปอีกคนเออตายไปเถอะอยู่ไปก็ไม่มีความหมายซึ่งหลังจากที่โดนตีแตกมาแบบเละตุ้มเป๊ะคิงอาเธอร์ก็ให้ทุกคนแยกย้ายเพื่อกระจายกำลังตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์เพราะคิดว่าการแยกย้ายกันน่าจะมีโอกาสเจอจอกมากกว่าและหนังมันก็ตามมาที่เซอร์โรบินที่แยกออกมาทำภารกิจตามหาจอกซึ่งการเดินทางมันก็เป็นไปแบบกระดึบกระดึบเหมือนเดิมแล้วมันก็ทำให้พวกเขามาเจอคนสามหัวที่มายืนขวางทางไว้ไม่ให้เซอร์โรบินผ่านไปซึ่งมันก็บอกว่าจะฆ่าทุกคนทิ้งซะถ้าคิดจะผ่านมาทางนี้แต่สามหัวนี่มันก็เถียงกันไปกันมาแบบไม่ยอมจบสิ้นทำให้เซอร์โรบินและลูกกระจอกเดินผ่านในสามหัวมาได้อย่างง่ายดายเออมัวแต่เถียงกันอยู่นั่นแหละตามมาที่เซอร์กาลาเฮดผู้ครองพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์ที่ตอนนี้เดินทางมาคนเดียวเนื่องจากหลงทางกับเพื่อนซึ่งมันก็ทำให้เขามาเจอปราสาทลึกลับและด้วยความเหนื่อยล้าจนตาพร่ามัวเขาก็เห็นจอกศักดิ์สิทธิ์ล่องลอยอยู่บนยอดปราสาทและก็ไม่รอช้ากาลาเฮดหนุ่ม virgin ก็รีบเข้ามาในปราสาททันทีแล้วมันก็ทำให้เขามาเจอกับหญิงสาวปริศนาที่อาศัยอยู่ในปราสาทนั่นก็เพราะปราสาทนี้ต้องคำสาปทำให้สาวสวยจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนไม่สามารถออกไปจากปราสาทนี้ได้ซึ่งสาวๆพวกนี้ก็พยายามพูดหวานล้อมกาลาเฮดนั่นก็เพื่อจะรุมสแวกแกเขาแบบไม่หยุดไม่หย่อนแม้งกูอยากอยู่ปราสาทนี้ว่ะแต่กาลาเฮดที่ยืนมั่นในความ virgin ก็ตามหาแต่จอกศักดิ์สิทธิ์เพราะไม่อยากจะโดนรุมสแวกแก๊กแม่งโคตรโง่และในขณะที่กาลาเฮดเริ่มจะใจอ่อนกับการเล้าลมของสาวๆจู่ๆเซอร์ลานชลอนและพรรคพวกก็โผล่มาและลากกาลาเฮดออกไปจากที่นี่เฉยเลยอ้าวอดเลยกูในขณะเดียวกันที่คิงอาเธอร์ก็มาเจอกับตาแก่หมอผีคนหนึ่งซึ่งตาแก่ก็ได้บอกเส้นทางในการไปเอาจอกศักดิ์สิทธิ์ให้กับคิงอาเธอร์บอกแบบมั่วๆไปถูกไม่ถูกกันแล้วแต่มึงและพอบอกเสร็จตาแก่ก็หายไปแบบโคตรเทพจากนั้นพวกเขาก็พาเดินทางต่อแต่ก็ไปได้ไม่ไกลนักเพราะจู่ๆคิงอาเธอร์และลูกกระจอกก็มาเจอกับเหล่าอัศวินที่เรียกตัวเองวันนี้ชื่อเรียกแม่งโคตรน่ากลัวซึ่งมันก็ไม่ให้พวกเขาผ่านไปเหมือนเดิมและถ้าหากอยากจะผ่านไปคิงอาเธอร์จะต้องหาต้นไม้ตกแต่งสวนมาให้พวกมันถึงจะปล่อยให้ทุกคนผ่านทางไปได้แม่งอยากจะมาจัดสวนอะไรในป่าวะคิงอาเธอร์ก็ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยรับปากไปว่าจะหาไม้ดอกไม้ประดับมาให้กับอัศวินนี้ให้ได้ตามมาที่เมืองเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายมากที่ตอนนี้กษัตริย์ที่ชื่อครีนกำลังโมโหเจ้าชายซึ่งเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของเขาเขามีชื่อว่าเฮอร์เบิร์ตและที่กษัตริย์ต้องโมโห เนื่องจากเฮอร์เบิร์ตเป็นคนที่ไม่ต้องการตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นนอกจากการร้องเพลงเอออยากจะเป็นนักร้องกรีนก็เลยจับลูกชายคุมถุงชนเพื่อที่เขาจะได้เอาเวลามาสแวักแก๊กจะได้ไม่หมกมุ่นกับการร้องเพลงไร้สาระสักทีเฮอร์เบิร์ตมันก็เลยตรอมใจเพราะไม่อยากแต่งงานกับเจ้าหญิงบึกเบินเขาก็เลยเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือและยิงมันออกไปนอกหน้าต่างเผื่อว่าจะมีคนตาเหล่มาช่วยและไอ้ลูกธนูนี่มันก็ดันพุ่งลงมาปักใส่ลูกหาบของเซอร์ลานชลอตและพอเซอร์ลานชลอตได้อ่านแล้วเขาทิ้งลูกหาบที่ยังไม่ตายและรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเจ้าชายแบบไร้สาเหตุทันทีทำไมมันไปช่วยง่ายจังวะซึ่งในตอนนี้ในวังก็พากันรื่นเริงแบบสดๆเนื่องจากงานแต่งของเจ้าชายกำลังจะเริ่มแล้วมันก็ต้องซวยทุกๆคนเพราะจู่ๆเซอร์ลานชลอตก็วิ่งเข้ามาและไล่ฆ่าทุกคนที่ไม่รู้อีโนอีเน่แบบไม่มีทีท่าว่าจะต่อสู้กับเขาเลยสักคนแม่งอยู่ดีๆก็มาไล่ฆ่าแบบไร้เหตุผลซึ่งเขาก็ได้สังหารคนแบบมั่วไอ้ตัวทำให้คนในงานแต่งพากันตายห่ากันอย่างมากมายและพอเขามาเจอกับเจ้าชายเจ้าชายก็ยังมึนงงอยู่ว่าไอ้นี่มันเป็นใครอ้าวมึงเป็นใครนี่กษัตริย์กรีนที่เข้ามาเห็นก็ถามว่ามึงบุกเข้ามาฆ่าทุกคนมึงต้องการอะไรเออวิ่งฆ่าคนในงานแต่งแบบไร้เหตุผลมึงมันไม่ใช่คนแต่พอเขาแนะนำตัวว่าเขาเป็นคนของกษัตริย์คิงอาร์เธอร์เรร่อนกษัตริย์คิงก็ให้อภัยเขาซะอย่างนั้นแต่เจ้าชายมันก็ยังต้องการหนีเหมือนเดิมมันก็เลยเอาผ้าปูมามัดเชือกแล้วห้อยตองแต่งเพื่อจะหนีออกไปพ่อที่เห็นแบบนั้นก็สุดจะทนเขาก็เลยตัดเชือกปล่อยให้ลูกลงไปตายเนื่องจากน้ำคานสดๆจากนั้นกษัตริย์กรีนก็พาเซอร์ลานชลอตที่เป็นคนฆ่าทุกคนเมื่อกี้มาแนะนำตัวให้กับคนที่เหลือรอดและบอกให้ทุกคนให้อภัยเขาเถอะซึ่งทุกคนที่อาการรอดแรกได้ยังไม่ตายบางส่วนก็ให้อภัยเขาเพราะคำสั่งกษัตริย์แบบไม่น่าให้อภัยเลยสักนิดเออสั่งอะไรก็ได้ตามต้องการแต่เจ้าชายที่พ่อปล่อยให้ตกจากหน้าต่างเมื่อกี้ก็ยังไม่ตายแถมยังมาพาทุกคนร้องเพลงและเต้นกันเฉยเลยแม้งยังมีอารมณ์มารื่นเริงในขณะเดียวกันที่คิงอาเธอร์เขาก็สามารถหาไม้ดอกไม้ประดับมาให้กับอัศวินนี้ได้แล้วแต่อัศวินนี้มันก็บอกว่าตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเรียกมาเป็นเอ็กกี้เอ็กกี้เอ็กกี้ปาแตงซูโบอิงบารูซ่าเรียบร้อยแล้วต่อไปให้เรียกชื่อนี้แทนเออเอาเข้าไปแถมมันยังบอกให้คิงอาเธอร์ไปหาของให้มันอีกรอบไม่อย่างนั้นมันจะไม่ให้ผ่านทางเหมือนเดิมแมงคนน้ำขานและด้วยความหงุดหงิดคิงอาเธอร์ก็พาเหล่าเซอร์ทุกคนที่ตอนนี้กลับมารวมตัวกันอีกรอบเลี่ยงและผ่านทางเอ็กกี้เอ็กกี้เอ็กกี้ปาแตงซูโบอิงบารูซ่าด้วยการเดินอ้อมทางเดินนั้นมาเพียงแค่สองเมตรแม่งแค่เดินเบี่ยงนิดเดียวก็ผ่านได้แล้วแล้วมันก็ทำให้พวกเขามาเจอพ่อมดที่วันๆไม่ทำอะไรนอกจากการปล่อยลูกไฟระเบิดปล่อยแบบทั้งวันทั้งคืนไม่พักไม่ผ่อนมึงจะโชว์พลังไปถึงไหนคิงอาเธอร์ก็เลยถามทางพ่อมดว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าบอกให้ไปหามันอยู่ที่ไหนพ่อมดก็เลยบอกว่าทางที่พวกเขาจะไปต่อมันเป็นถ้ำสุดโหดซึ่งมีสัตว์ร้ายสุดโหดเหี้ยมน่ากลัวเฝ้าอยู่และแม้แต่พลังลูกระเบิดไฟของเขาก็ไม่อาจทำลายมันได้พ่อมดก็เลยพาทุกคนมาซุ่มอยู่ที่ปากถ้ำมาดูสัตว์ร้ายที่เล่าขานว่าหน้าตาไอสัตว์ร้ายตัวนี้เป็นแบบไหนแล้วพอพวกเขารอได้สักแป๊บหนึ่งเจ้าสัตว์สุดโหดร้ายป่าเถื่อนก็ปรากฏตัวออกมานั่นแหละครับมันคือน้องกระต่ายสุดน่ารักที่ดูแล้วไม่มีพิษมีภัยเลยสักนิดแม่งน่ากลัวตรงไหนวะคิงอาเธอร์ที่แบบนั้นก็สั่งให้ทหารเข้าไปจัดการมันซะพ่อมดจะได้เลิกกลัวกระต่ายสักทีแต่พอไอ้นี่เดินเข้ามาใกล้กระต่ายมันก็บินมากัดคอไอ้นี่ตายห่าไปอย่างรวดเร็วแม่งโคตรโหดกระต่ายกระโดดกัดคอขาดคิงอาเธอร์ที่กำลังตกใจ ก็สั่งให้ทุกคนบุกเข้าไปรุมฆ่ากระต่าย hardcore ตัวนี้ทันที แต่ก็อย่างที่เห็นกระต่ายบ้าคลั่งตัวนี้ก็จัดการฆ่าพวกเขาทีละคนทีละคนอย่างรวดเร็วคิงอาเธอร์ได้กลัวจะโดนงับตายห่าเหมือนกัน ก็สั่งให้ทุกคนที่เหลือเพียงน้อยนิดถอย แม่งไม่มีปัญญาฆ่ากระต่ายตัวนิดเดียวคิงอาเธอร์ก็เลยบอกให้พวกนักบวชที่เดินทางมาด้วย ให้เอาระเบิดศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสุดยอดท่าไม้ตายออกมาใช้ แต่พวกเขาใช้งานไม่เป็น ก็เลยต้องมายืนฟังพระอาจารย์ อ่านคู่มือใช้งานให้ฟังอีก สอง ชั่วโมง แม่งรอจนง่วง และพอถึงเวลาที่พวกเขาปาระเบิดศักดิ์สิทธิ์ใส่กระต่ายขาโหดกระต่ายสุดโหดมันก็แหลกละเอียดเป็นผุยผงทันทีเออทำไมไม่ปาตั้งแต่ทีแรก จากนั้นคิงอาเธอร์ก็พาคนที่เหลือเข้ามาในถ้ำก็จะหาทางไม่เอาจอกศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม แต่มันก็ทำให้พวกเขามาเจอกับสัตว์ประหลาดตัวบกควายตัวหนึ่งที่วิ่งไล่แดกทุกคนที่หลงเข้ามา แม่งเป็นภาพการ์ตูนมาเลย เพราะสมัยก่อนยังไม่มี ซี จี และพอรอดจากการไล่แดกของสัตว์ประหลาดตัวบกควายมาได้ พวกเขามาเจอหมอผีที่บอกเส้นทางการเดินทางกับคิงอาเธอร์เมื่อกี้นี้ และถ้าพวกเขาอยากจะไปต่อ ก็ต้องตอบคำถามที่หมอผีคนนี้ถามให้ได้ และถ้าตอบไม่ได้จะต้องตายห่าทันที ซึ่งเซอร์ลานชล็อตก็มาตอบคำถามเป็นคนแรก แต่คำถามก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร เพราะหมอผีก็ถามแค่ว่าเขาชอบสีอะไรทำให้เซอร์ลานชล็อตสามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายคนอื่นที่แบบนั้นก็รีบเข้าไปตอบคำถามทันที แต่คำถามมันก็ดันยากทำให้เซอร์โรบินกระเด็นกระดอนลอยละลิ้วปลิวตายห่าไปเฉยเลยอาทำไมมันยากจังวะ ส่วนเซอร์กาลาเฮดผู้ถือครองพรหมจรรย์ก็บินตายตามไปด้วยแบบติดๆเพราะคำถามมันยากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่สองคนในการตอบคำถามคิงอาเธอร์ก็เลยอาสาจะตอบก่อนหมอผีก็เลยถามว่าความเร็วลมของนกนางแอ่นตัวเปล่ามีความเร็วเท่าไหร่คิงอาเธอร์ก็มึนงงในคำถาม และถามหมอผีกลับไปว่านกนางแอ่นนี่ของแอฟริกาหรือยุโรปหมอผีที่เป็นคนตั้งคำถามโดนถามคืนก็ตอบไม่ได้ว่านกของทวีปไหนทำให้หมอผีกระเด็นกระดอนลอยละลิ้วปลิวตายห่าไปซะอย่างนั้นแม่งโดนถามคืนตอบไม่ได้เฉยเลยซึ่งมันก็ทำให้คิงอาเธอร์กับเซอร์เบเดเวียสามารถผ่านด่านตอบคำถามไปได้แบบโคตรงง และพอเขาทั้งคู่ข้ามสะพานมา ก็ไม่เจอกับเซอร์ลานชล็อตเพราะไม่รู้หายไปไหน เขาสองคนก็เลยต้องไปกันต่อแบบไม่มีทางเลือก ซึ่งพวกเขาก็เดินทางมาด้วยเรือข้ามมายังเกาะกลางน้ำที่มีปราสาทสูงใหญ่ตั้งอยู่ และเป็นสถานที่ที่คิงอาเธอร์คิดว่าน่าจะมีจอกศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ และพอเข้ามาใกล้กำแพงทหารฝรั่งเศสที่เคยด่าพวกเขาในวันก่อน มันก็โผล่หน้าออกมาเหมือนเดิม และด่าคิงอาเธอร์อย่างกับหมูกับหมาอีกแล้วอามาตั้งไกลยังมาเจอกับมันอีกนั่นแหละครับทั้งสองคนก็เลยต้องออกมาจากที่นั่นเพราะไม่มีปัญญาเข้าไปในปราสาทแม้งเดินทางตามหาตั้งนาน ต้องยอมแพ้เพราะไม่มีใครเปิดประตูให้ และในขณะที่คิงอาเธอร์กำลังสิ้นหวังจู่ๆกองกำลังไม่ทราบฝ่ายก็ปรากฏตัวขึ้นคิงอาเธอร์ก็เลยมั่วนิ่มคุมกองทัพทั้งที่เขาก็ไม่รู้จักพวกนี้เหมือนกัน ซึ่งเขาก็สั่งให้ทหารทุกคนทำการบุกเข้าโจมตีปราสาทและยึดมันจากพวกฝรั่งเศสปากมากซะเลยเออเจอทีไรโดนด่าทุกที และในขณะที่ขบวนรบกำลังวิ่งตรงเข้าไปตีปราสาทจู่ๆรถตำรวจและรถโรงพยาบาลบ้าก็โผล่มาตัดหน้า แล้วรวบตัวคิงอาเธอร์ขึ้นรถนำตัวกลับโรงพยาบาลบ้าไปซะอย่างนั้นแม่งกูดูมาตั้งนานที่ไหนได้ฝูงคนบ้าหลุดออกมาจากโรงพยาบาล แล้วเรื่องราวก็จบไปยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคนคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ